และแล้วก็มีคนผ่านเข้ามาถึงรอบสุดท้ายด้วยกันสองคนนะคะ นั่นก็คือโจ๊ะโลกับอรพินค่ะ
เย้
สำหรับเกมสุดท้ายที่เราจะเล่นกันก็คือเกมแข่งกินวิบากค่ะ กติกาง่ายมากๆ ใครกินหมดก่อนก็เป็นผู้ชนะไปเลยค่ะ อรพินจะไหวไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิครับ
สิ่งที่จะต้องกินให้หมดก็มีตามนี้เลยค่ะ ไข่ต้ม ขนมโก แตงโม และขนมข้าวเกรียบรูปวง ใครกินหมดก่อนชนะ
เจ้าอี้จิบจิบเลยกินนักเลยนี่ก็เกยมาแล้วเดี๋ยวตองอรพินกินก่อนเลย
อรพินไหวไหม
ไหวเจ้า
พร้อมแล้วเริ่มค่ะ อรพินสู้สู้อรพินสู้ตายอรพินไว้ลายสู้ตายอรพินอรพินสู้สู้อรพินสู้ตายอรพินไว้ลายสู้ตายอรพินอรพินสู้สู้อรพินสู้ตายอรพินไว้ลายสู้ตายอรพินอรพินสู้สู้
อืม
อรพินเร็วๆเจ้าโลกไปโน่นแล้ว อะเร็วเร็วเร็วอะเร็วเร็วเร็วใครจะกินหมดก่อนกัน
หืม โห อันนี้ลำแต่กรอบกรอบ อืม อืม ดูแล้วโจโลชนะแน่ๆเลย
เราก็ว่าอย่างนั้นแหละโจโลสู้สู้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 
กินไปจักนักแล้วมันยังบ่หมดตะเนี่ย
โจโลเร็วเข้าอรพินจะตามทันแล้วนะรีบๆกินสิ
ก็ฟังอยู่เนี่ยแต่มันบ่หมดสักเตื้อ
ไม่รู้ซะแล้วว่าขนมข้าวเกรียบ พี อาร์ เป็นขนมที่ซองใหญ่ที่สุดในเซเว่นแล้วเขาใส่ขนมมาเต็มซองไม่หมดง่ายๆหรอก
อรพินจะตามทันแล้วหรือว่าอรพินจะชนะนะ
อรพินเร็วๆอรพินสู้ๆอรพินสู้สู้อรพินสู้ตายอรพินไฟลายสู้ตายอรพินอรพินสู้สู้อรพินสู้ตายอรพินไฟลายสู้ตายอรพิน
ลำ
อรพินเร็วๆกินให้หมดก่อนโจ๊ะโลไปเลย ใครจะเป็นผู้ชนะกันนะ คุณครูค่ะหนูอยากรู้จริงๆเลยค่ะว่าขนมข้าวเกรียบรูปวงแหวนเนี่ยคุณครูไปซื้อมาจากไหนคะทำไมมันได้เยอะขนาดนี้คะเนี่ย
มีขายในเซเว่นอีเลฟเว่นซองละยี่สิบบาทค่ะ
หนูว่าวันนี้เราพอแค่นี้เถอะค่ะ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ